ท่านผู้ชมครับถนนที่ผมกำลังยืนอยู่นี้กำลังจะกลายเป็นถนนที่เขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของ ประเทศไทยและของเมืองกาญจนบุรีเนื่องจากว่าเส้นทางนี้นะครับเป็นเส้นทางที่จะเชื่อมต่อการค้าชายแดน ของไทยและพม่าครับจะเป็นเส้นทางใหม่ที่น่าสนใจอย่างมากทีเดียว ไปติดตามครับ
จากจุดเชื่อมโยงของแลนด์บริดจ์การค้าผ่านแดนระหว่างไทยพม่าเพื่อการก่อสร้างท่าเรือน้ำลึกทวายในพม่าผ่านจุดผ่านแดนบ้านน้ำพุร้อนอำเภอเมืองกาญจนบุรีสู่ทวายตามยุทธศาสตร์จังหวัดใกล้ความเป็นจริงเข้ามาแล้ว เราจึงออกไปดูความก้าวหน้าของเส้นทางดังกล่าวกันเส้นทางนี้ห่างจากหน้าศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรีสู่ทางหลวงสายบ้านน้ำพุร้อนทวายเพียงแค่เจ็ดสิบกิโลเมตรเท่านั้น
เส้นทางมาก็ไม่ได้สู้ลำบากเท่าไหร่ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เรามาถึงที่ชายแดนพอดีเลยสุดเขตประเทศไทยช่องทางพุน้ำร้อนพิกัดที่ เอ็น อาร์ ห้าเก้าสามสามห้าสี่ เหลืออีกนิดเดียวเนี่ยเราจะไปถึงพม่าแค่ตรงนี้เองครับเนี่ย
ยุทธศาสตร์การค้าผ่านแดนนี้กำลังจะกลายเป็นความจริงเมื่อฝ่ายรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ของไทยนายอลงกรณ์พลบุตรกับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ของสหภาพพม่านายพลจัตวาอ่องตุนมีความเห็นพ้องต้องกันที่จะมีความร่วมมือเปิดชายแดนช่องทางแห่งใหม่นี้เพื่อประโยชน์สูงสุดของทั้งสองประเทศ
โดยนโยบายรัฐบาล ไทยแล้วก็ความร่วมมือระหว่างรัฐบาลไทยกับเมียนมานั้นตรงนี้จะพัฒนาขึ้นเป็นด่านถาวรนะครับ เพราะว่าจะเป็นประตูการค้าใหม่เป็นเส้นทางการค้าใหม่เชื่อมระหว่าง กาญจนบุรีกับทวายซึ่งจะมีโครงการท่าเรือน้ำลึกแล้วจะเป็น ประตูสำคัญของการค้า และการลงทุนที่อาจจะกล่าวได้ว่าใหญ่ที่สุดในรอบทศวรรษนะครับ โดยที่ความร่วมมือดังกล่าวนั้นเนี่ยจะสร้างโอกาสให้กับภาคตะวันตกของประเทศไทย และก็สร้างโอกาสให้กับพม่าในการ พัฒนาเศรษฐกิจระหว่างกันโดยการเปิด ประตูสู่เส้นทางการค้าไปยังยุโรปไปยังตะวันออกกลางไปยังเอเชียใต้ไปแอฟริกานะครับและเช่นกันสินค้าจากภูมิภาคเหล่านั้น ก็จะผ่าน ท่าเรือน้ำลึกทวาย ผ่านกาญจนบุรีไปแหลมฉบังแล้วก็ไปสู่ ประเทศในแปซิฟิกนะครับรวมทั้งเอเชียตะวันออกจีนเกาหลีญี่ปุ่น แล้วก็สหรัฐอเมริกาตรงนี้ถือได้ว่าเป็น ประตูการค้าสำคัญของโลกอีกจุดหนึ่ง
ကျွန်တော်စောစောလည်းပြောခဲ့ပြီလေဒီ project ကြီးကကြီးတယ်ကြီးတဲ့အတွက်ဒီ project ကြီးဖြစ်မြောက်ဖို့အတွက်ကျွန်တော်တို့ကအသေးစိတ်လေ့လာရပါတယ်
ก็ค่ะทาง
ครับทางรัฐบาลพม่าได้มีการผลักดันเรื่องนี้ยังไงบ้าง
ဟောကျွန်တော်စောစောပြောပြီလေကျွန်တော်တို့ကော်မတီဖွဲ့ပြီးတော့ဒါကိုအသေးစိတ်လုပ်နေတယ်လို့လုပ်နေတော့အစိုးရဘက်ကလည်းလုပ်တယ်ကျွန်တော်တို့လည်းလုပ်နေပါတယ်လို့။
การค้าผ่านแดนช่องทางนี้ทางจังหวัดกาญจนบุรีได้มีการประชุมผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายมาโดยตลอดรวมถึงการพานักธุรกิจของกลุ่มจังหวัดภาคกลางไปร่วมเจรจาการค้าณเมืองย่างกุ้งมาแล้วซึ่งได้รับการตอบรับจากผู้ประกอบการพม่าเป็นที่น่าพอใจ
ครับ โครงการทวายโปรเจกต์ครับจะเป็นท่าเรือน้ำลึก ขนาดใหญ่นะครับมีนิคมอุตสาหกรรมซึ่งครบวงจร มีถนนแปดเลนจากทวายมาพุน้ำร้อนของกาญจนบุรีมีสายส่งไฟฟ้าแรงสูงมีท่อแก๊สและท่อน้ำมัน กันแนวไว้สองร้อยเมตรตลอดนะครับเข้ามาถึงกาญจนบุรีของเรา ก็โครงการนี้ครับความเป็นไปได้ก็ต้องเริ่มก็ต้องยืนยันว่าความเป็นไปได้สูงมากการที่หนึ่งเป็นโครงการของหกประเทศที่เรียกว่า จี เอ็ม เอส นะครับ เขมรลาวยวนไทยพม่าแล้วก็จีนตอนใต้ แล้วก็ตอนนี้แม้แต่มติคณะกรรมการโลจิสติกส์ของประเทศไทยเราซึ่งมีท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเนี่ย ก็ได้ให้ความสำคัญโครงการนี้มาเป็นอันดับต้นๆนะครับของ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 ประเทศครับถ้า ทำสำเร็จแล้วเนี่ย ไม่ใช่เป็นประโยชน์เฉพาะหกประเทศที่เรียกว่า จี เอ็ม เอส นะครับที่ผมกล่าวไปเมื่อสักครู่นี้ มันจะเป็น Economic Corridor หรือเป็น Land Bridge ที่เชื่อมระหว่างมหาสมุทรแปซิฟิกกับมหาสมุทรอินเดียหรือทะเลจีนกับ ทะเลอันดามันนะครับ ย่นเวลาเดินทางที่จะต้องอ้อมแหลมมาลายูเนี่ย ไปก็ห้าวันบวกลบนะครับแล้วแต่ความเร็วของเรือครับซึ่งอันนี้จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งแล้วก็จะเป็นโลจิสติกส์ใหม่ของโลกครับยิ่งถ้าเกิดระบบรถไฟรางคู่เกิดขึ้นมาสำเร็จแล้วนะครับ ก็น่าจะมีคนจะมาใช้เส้นทางนี้เยอะทีเดียวครับเพราะศักยภาพของท่าเรือน้ำลึกที่ทวายเนี่ยจะมีศักยภาพไม่แพ้ที่ทาง ทางทางทางสิงคโปร์นะครับไปลงท่าเรือที่ทวายก็สามารถที่จะประหยัดระยะเวลาไปอีกหลายวันทีเดียวก็เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมเรียกว่าเป็นเป็นเป็น win-win นะครับเป็นประโยชน์ร่วมระหว่างไทยกับพม่าแล้วก็ประเทศในภูมิภาคแถบนี้ทั้งหมดนะครับอันนี้คือข้อมูลที่ล่าสุดที่ที่ ที่ประเมินจากที่ไปพม่าหรือในบิดอมาคราวที่แล้วด้วยครับ
เอ็น อาร์ ศูนย์ เก้า สาม สาม ห้า สี่ ในอนาคตเส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางใหม่ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ครับเป็นเรื่องที่ อืมน่าสนใจมากหากเวลานี้ทาง รัฐบาลไทยกับพม่าก็เจรจากันแล้วครับมีความเป็นไปได้สูง Manop อัมพันธ์ประชาสัมพันธ์จังหวัด กาญจนบุรีรายงานจากสุดชายแดนประเทศไทยช่องทางพุน้ำร้อนจังหวัดกาญจนบุรีครับ